สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะครับผม ตอนนี้เวทีก็เสร็จแล้วครับ อีกหน่อยเร็วๆทำการแสดงโอ้ผมเห็นนะ
<laughs> โอ้เร็วโพดจะเว้นโพดเลย
<laughs>
นี่ครับห้องที่ไทยเวทีให้พี่น้อง
นี่ครับกำลังเอาของลง มีกำลังเอาไปตั้งครับผม
เรียนล้านกว่า ใช่
ร้านก็ได้การอยู่มั้ยเนี่ย กำลังขนของขนยังครับไป
ได้ติดตั้งไฟ
นะครับ เมื่อนี้ต้องการแสดงอยู่ที่นะครับ งานกาชาดวังน้อย พระนครศรีอยุธยานะ นี่นะครับกำลังหยุดเวทีเวทีก็เพิ่งเสร็จวังไหนนี่
บ่เชื่อพวกเจ้ามาเบิ่งเอง
ทีมงานเขาอ่ะ
อ๋อ โอ้ยงานแต่งตัวแล้วเนาะ นักร้อง นักร้องงานแต่งตัวแล้วเถอะ พระเอก นักร้อง แต่งตัวก็แล้วจะเที่ยเนี่ย
มื่อนี้ก็จะกลางเวทีได้ประมาณ 80% นะครับ 80-90% อาจสิได้บ่ 100% นะครับ มื่อนี้ต้องการแสดงที่งานกาชาดวังน้อยนะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ นะครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ มื้อนี้นะครับก็จะมีกลุ่มปิดนะครับ
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดครับ 1 วัน 99 บาทครับ
ไลฟ์สดกลุ่มปิด ครับมื้อนี้99 บาท
ต้องเอาไปเบิดอะไรมั้ง
ทักไปได้เลยที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
เอาไปพกขากับพ่อ เอาไปพกขาก็แล้วหนึ่งสองสามสี่
สำหรับผู้ใดที่ยังบ่เข้ากลุ่มปิดนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ วันละ119 บาทครับประมาณนี้ ครับ ทักไปได้เลยที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เวทีก็เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการทำงานของทีมแสงสีเสียงนะครับ
วันนี้พี่โดเราจะมาย่างตีนเป็ดนะครับ
ว้า ของ
ย่างตีนเป็ด
ก่อนจะได้ลุยงานต่อ อุ๊ยทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับ โอ้นะพี่น้องงานกาชาด อยู่พุ่นละครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ถนนใหญ่นะครับถนนหลักถนนเส้นหลักนะครับ
แม่นเบิดผมนี่
ถนนเส้นวังน้อยอยู่ตรงข้ามตลาด
คนดำก็แม่นเด้ คนดำก็แม่น
กำลังเอาเหล็กยึด นะครับเวทีเขา เสร็จแล้วนะครับ ทีมงานเวที ทีมไอ้ปุ๊กนะครับผม ยังปิดคลิปสิเนี่ย โอ้ย พากัน พักกินข้าวกินน้ำนะครับ วังใดนี่ก็ กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วก็ลุยต่อเลย นะครับวันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่นี่นะครับ งานกาชาดวังน้อย ทีมเวทีเสร็จแล้วมันก็พักผ่อน นะครับก็เหลือเป็นด้านข้างนะครับเป็นบางส่วนก็จะเป็น ฟอข้าง นะครับหน้าตัวลำโพงเพราะว่ารถลำโพงยังไม่ได้ขี่มาจอดนะครับ ให้เวทีตั้งก่อนอีกจักหน่อยก็จะได้ขี่มาจอดแล้วล่ะ ครับ วันนี้ก็มาให้ข้อมูลความซื่นทั้ง พี่น้องทางวังน้อยนะครับ เมื่อวานนี้ ไป ให้ข้อมูลความซื่นพี่น้องทั้งบางปะอินนะครับผม งานกาชาดบางปะอินโอ้ย พี่น้องมาให้กำลังใจหลายครับ เวลาเขาก็มีจำกัดน้ำครับเมื่อวานนี้ เพราะว่าเพิ่น เป็นมือแรกนะครับเป็นมือเปิดงาน
แม่นบ่
ฮะ
เฮาไปนี่
ของเขาครับ ของอันนั่นเด้ของไฟของบอร์ดไฟ เอาของเอาอย่างลงนะครับ ลงตามตำแหน่ง ที่เขาได้มาร์กไว้นะครับเพราะว่าเขาตั้งแอดดิสไปแล้วเขาก็ต้องเอาไว้ตามจุดนั้น เป็นจุดเป็นจุดเลย
มาเด้อ L L L
6 ทุ่มเวลาเหลือน้อย
<laughs> โอ้เสียเขียนเหงากับบ่ใส่ บ่ฮ้อนเด้อ
เนี่ยผู้ใดเหยียบ แตกเลย
พวกนั่งนู่นแล้ว เพราะว่าเราเลยลงนี่ เพราะว่าเขานอนกันเต็มอ่ะ ผมนี่เหยียบแตก
ไปทีมงานก็เลยเริ่ม งานแล้ว ด้านหลังรถ เครื่องปั่นก็จอดแล้วครับรถลำโพงก็อยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวก็จะได้ขี่มาจอด ติดตั้งแป๊บเดียว ครับติดตั้งเสร็จก็จะเป็นทีมพี่เวทีนะครับ ทีมพี่เวทีตั้งต่อข้อหน้าไป แล้วก็จะเป็น นั่งร้านนะครับ ประมาณนี้เลยครับ งานวันนี้นะครับ ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับมื้อแลง นะครับเริ่มประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ เลิก บ่แน่ใจว่าเลิกตอนไหนครับ บัตรหน้างานครับประมาณ180นะครับบ่เกิน200นะครับ180 190บ่เกิน200
จะเมายังเนี่ย
พี่น้องทางบางปะอินเพิ่นว่าสินำมาอยู่ บ่ไกลครับ จากบางปะอินมานี่ก็ประมาณ20โลโดยประมาณนะครับบ่เกินนั้นครับประมาณ20โล สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ การทำงานแล้วก็อัปเดต
ผมที่นอนหมด
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับว่าเป็นจังไดแน่นะครับ พี่น้องติดตามนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ